สวัสดีครับ วันนี้เดอะเป็ดพาไป Fun นะครับ ก็จะพามาเปิดตัว BYD SEAL U DM-i นะครับ แต่ไม่ใช่เป็นการเปิดตัวธรรมดานะ เพราะว่าเขาเปิดตัวกันไปบ้างแล้วเนอะเจะเป็ดจะมาเล่าอะไรให้ฟังหน่อยนะครับสำหรับเรื่องราวของ BYD เนี่ยที่ถูกพูดถึงมากๆในโซเชียลเนี่ยไปถึงเรื่องการลดราคาอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็ดก็จะไปถามคุณพกหรือว่าคุณประธานวงพรประภามาแล้วนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเลเวลออโตโมทีฟเนี่ยคุณพกก็ยืนยันแล้วครับว่ามันเป็นไปตามกลไกตลาดนะครับเป็นการทำแคมเปญในการลดราคารุ่นต่างๆนะครับ และล่าสุดที่ลดราคาของออโต้เนี่ยเพราะว่าเป็นการลดราคาครั้งสุดท้ายหรือ Final Run Out นะครับสำหรับรถยนต์ในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีจำนวนจำกัดเพียงแค่หลักพันคันเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการลดราคาเพื่อจะถล่มตลาดแต่อย่างใดนะครับ ทั้งนี้นะครับ แล้วก็ในการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดเนี่ย BYD SEAL U DM-i เนี่ยนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ยังประกาศราคาไม่ได้นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยต้องประกาศปลายปีเพราะอยู่ที่ความพร้อมนะครับ เพราะว่าถ้าตอนนี้เนี่ยนำเข้ามาจากประเทศจีนเนี่ยด้วยความที่เป็น Plug-in Hybrid เนี่ยเขาต้องเสียภาษีถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการตั้งราคาแข่งขันได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอว่าหลังจากที่เราเปิดโรงงานช่วงกลางปีแล้วเนี่ยจะสามารถผลิตรุ่นนี้ได้เมื่อไหร่นะครับ แต่ยืนยันได้เลยว่าจะต้องเปิดตัวแล้วก็ส่งมอบรถให้ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้อย่างแน่นอนนะครับ เพื่อให้ได้ราคาที่แข่งขันได้แล้วก็สามารถที่จะสู้กับคู่แข่งในตลาดได้นะครับ คราวนี้เรากลับมาดูเรื่อง BYD Seal U DM-i ตรงหน้าเรานี่นะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับที่ Seal U ก็หมายความว่าหน้าตาก็เหมือน BYD Seal ที่เราเห็นทั่วไปนะครับ แต่ว่าพอเป็น U ปุ๊บก็เหมือนกับเอามายืดเนื้อตัวให้มันดูยาวขึ้นนะครับ ดูให้มันแบบว่าเป็นรถอเนกประสงค์มากขึ้น สามารถนั่งได้ 5 ที่นั่งเลยนะครับ แล้วก็มีเนื้อตัวขนาดใหญ่โตทีเดียว เป็น SUV ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งด้านท้ายเนี่ยก็เปิดโล่งได้หมดเลยนะครับ และ BYD Seal U คันนี้นะครับ ก็จะมาด้วยกระจังหน้าแบบไร้ขอบนะครับ โค้งมนคล้ายๆหยดน้ำก็คือประมาณเป็นดีไซน์เหมือนกับของ BYD Seal ครับ เป็นตระกูลของ Ocean นะครับ ของ Ocean ที่บอกเป็นของ BYD นะครับ ก็คือแนวเส้นมหาสมุทรอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เส้นสายเนี่ยเขาก็จะมีเส้นสายที่ลากยาวต่อเนื่องถึงด้านหลังนะครับ เสริมแถบอลูมิเนียมพรีเมียมเพื่อความเพิ่มความพรีเมียมให้บนท้องถนนด้วยนะครับ และรถคันนี้ก็บอกเลยว่าแวบแรกที่เห็นก็สะดุดตาความใหญ่โตของเขานะครับ แล้วก็เส้นสายเขาก็ดูแปลกตานะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็จะไปดูภายในกันบ้างว่า Seal U คันนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปเปิดเครื่องมือให้ดูก่อนนะ ครับ นี่ก็มาถึง Seal U นี้ก็คือภายในกันแล้วนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าการตกแต่งเนี่ยจะออกมาทำนองเดียวกับ Ocean Series นะครับของ BYD อย่างเงี้ย ซึ่งเส้นสายก็จะโค้งมนหน่อยอะไรหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB-C USB-A มาให้ด้วยนะครับ อย่างละ 1 ช่องนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ย เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ 2 ที่ แล้วก็ บอกอันนี้ก็เป็นช่องเก็บของ ตรงที่วางที่พักแขนนะครับก็ช่องขนาดใหญ่โตใช้ได้ทีเดียวนะครับแล้วก็มี NFC ตรงนี้ด้วยนะ แล้วเบาะข้างๆเนี่ยเบาะคู่หน้าบอกว่าเบาะคู่หน้าเนี่ยปรับด้วยไฟฟ้าทั้งคู่นะครับทั้งเบาะคนขับและเบาะที่นั่งข้างๆคนขับนะครับปรับด้วยไฟฟ้านะครับ คราวนี้เราไปลองดู ด้านหลังกันก่อนว่านั่งสบายแค่ไหนครับที่บอกว่าเป็น SUV คันใหญ่โตเดี๋ยวก่อนแวะก่อนแวะที่นี่ครับเป็น Panoramic Sunroof นะครับที่เป็นหลังคากระจกนะครับซึ่งทุกรุ่นของ BYD SEAL U DM-i เนี่ยจะมีหลังคากระจกมาให้นะครับแต่ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เดี๋ยวไปจะบอกว่าไม่ต้องกลัวร้อนเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวพาไปดูเบาะด้านหลังกันก่อนนะ นี่ครับ มาเปิดด้านหลังมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นสี two-tone ครับซึ่ง BYD SEAL U เนี่ยจะมี2สี two-tone อันนี้ที่บอกว่าเป็นช่องหลังคาที่บอกว่าไม่ร้อนเพราะว่าเป็นปิดนะครับเป็นแผ่นปิดทึบนะครับปิดด้วยไฟฟ้าเปิดปิดด้วยไฟฟ้าครับแล้วก็จะค่อนข้างทึบทีเดียวครับเวลาที่เราปิดหมดอย่างเงี้ยก็จะไม่เห็นแสงสว่างลงมาเลยนะครับนี่ก็เป็นข้อดีของคนที่อยากได้รถหลังคากระจกไว้เปิดรับลมแต่ว่าก็กลัวร้อนในช่วงตอนกลางวันนะครับเขาก็มีแผ่นนี้มาให้ด้วยนะครับ และค่าต่ำที่หน้าจอด้านหน้านะครับเป็นขนาดใหญ่เป็นว่าหน้าประมาณ15 นิ้วอ่ะเหมือนเรากาง โน้ตบุ๊กขึ้นมาวางไว้หน้าจอรถเลยนะครับก็ถือว่าใหญ่โตทีเดียวนะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction แล้วรุ่นนี้ก็จะมีเป็นที่ชาร์จไร้สายครับมีให้เลือกมีให้ถึง2ที่เลยนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนะครับ แล้วก็จอด้านหลังก็เป็นดิจิตอลครับสีสันสวยงามขนาดใหญ่เต็มพื้นที่เลยนะครับ นะรถยุคนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่าความทันสมัยเนี่ยเราจัดมาให้เต็มๆอยู่เลยครับแล้วก็สำหรับ BYD เนี่ยออปชั่นให้ค่อนข้างมันแน่นๆอยู่แล้วนะครับนี่ ก็คือเส้นสายที่บอกว่าเป็นเส้นสายของ การดีไซน์แบบว่ามหาสมุทรอะไรเงี้ยมันก็จะมีโค้งหน่อยนิดหน่อยแล้วก็ รูปทรงเห็นไหมครับตัวอย่างตัวเบาะอย่างเงี้ย ก็จะคล้ายๆ Atto 3เห็นไหมแล้วก็จะคล้ายๆ BYD Seal เหมือนกัน นี่ครับแล้วนี่เป็นช่องแอร์ด้านหลัง เนี่ยเขาทำให้แอมดีไซน์มาสวยนะครับแล้วก็ข้างล่างก็ยังมี USB-A 1 ช่อง USB-C 1 ช่องนะครับสำหรับคนที่มีสายทั้ง2ประเภทนี้นะครับไม่ได้ให้มาแบบว่า C 2 ช่องหรือ A 2 ช่องแบบเนี้ย อันนั้นก็คือต้องเลือกแต่อันนี้คือไม่ต้องเลือกเพราะมีให้2อย่างเลยนะครับแล้วก็เบาะนั่งด้านหลังเนี่ยผมจะบอกเลยว่ามันจะค่อนข้างนุ่มๆหน่อยนะครับ นุ่มแต่ก็แบบไม่ได้แข็งแล้วก็พื้นที่วางขาเนี่ยสามารถสอดเท้าลงไปใต้เบาะได้อันนี้ก็ถือว่าดีนั่งสบายนะครับแล้วก็การปรับเอนต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเบาะข้างหลังเขาที่ทั้งแผ่นเนี่ยพับลงไปได้หมดเลยนะทั้งแผ่นเลยนะครับเพื่อการวางของแล้วก็ตรงกลางเนี้ย ก็จะมีที่วางแก้วน้ำ2ช่องเพราะดูเหมือนว่า ตรงข้างประตูเนี่ยจะไม่มีช่องวางเป็นช่องใส่ของได้เล็กๆน้อยๆครับก็มาวางแก้วน้ำบนนี้หรือขวดน้ำบนนี้ แล้วก็เบาะด้านข้างเนี้ยจะเอนได้3ระดับนะครับก็คือระดับตรงดิ่งเลยเอนนิดหนึ่งแล้วนี่คือเอนสุดนะครับนี่คือเบาะปรับเอนสุดสำหรับคนที่ชอบนั่งเอนเอนซึ่งจะมีสายดึงอยู่ตรงนี้เป็นสาย เชือกดึงนะครับซึ่งเป็ดชอบ ที่มีเป็นอยู่ที่ตรงหัวหมอนมากกว่านะดึงนี้มันดูไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่นะครับแต่ก็เราก็ไม่ได้ดึงบ่อยไม่ได้ปรับเบาะกันบ่อยๆก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แล้วก็มีไฟ ambient light เห็นไหมข้างๆรถ คอยขึ้นมาวิบวับวิบวับให้เราเห็นด้วยนะครับ และอย่างที่บอกไปแล้วว่าเบาะนั่งด้านหลังเนี่ยมันมีพื้นที่โดยสารค่อนข้างจะกว้างขวางทีเดียวครับไม่ใช่ค่อนข้างสิกว้างขวางเลยแหละครับทำให้เรานั่งสบายแล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวได้แบบสบายๆเดินทางไกลได้สบายนะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับแล้วก็บอกอย่างนี้เห็นไหมคือบอกว่าปรับได้3ระดับคือ1เนี่ยมันตั้งแบบนี้ได้นะครับโหที่คนชอบตั้งหรือว่าจะเป็นขยับเข้าไปแบบว่าจะเป็นคนที่ชอบแบบว่าชอบเอนหลังหน่อยเราก็ปรับเอนได้อีกนะครับน่าจะประมาณ3ระดับนะครับที่เป็นลองเล่นดูคร่าวๆนะครับ อย่างที่บอกไว้แล้วว่าคันนี้เนี่ยวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ยังเป็น รุ่นที่เอามาโชว์เฉยๆนะครับตัวผลิตจริงตัวขายจริงตัวส่งมอบจริงเนี่ยอาจจะแตกต่างไปบ้างนะครับแต่ออปชันที่ให้มารับรองว่าไม่มีทางลดลงไปแน่นอนนะครับสำหรับ BYD นะครับอ่ะคราวนี้มาถึงด้านท้ายกันบ้าง BYD Seal U คันนี้ครับก็เปิดฝาท้ายด้วยไฟฟ้านะสมัยนี้ถ้าเรายังเปิดด้วยออโต้มืออยู่ก็ไม่ไหวเนาะมันก็เมื่อยแล้วอะหมดสมัยแล้วก็เมื่อยมือด้วยนะครับ นี่ก็คือด้านหลังที่บอกไว้แล้วว่าเบาะด้านหลังแถวด้านหลังเนี่ยเขาสามารถพับเพื่อวางเพิ่มพื้นที่วางของได้อีกนะครับแล้วก็จะมี แผ่นบังสายตาตรงนี้นะครับนี่แล้วสามารถดึงปิดได้ถ้าแบบว่าอยากขนของไม่อยากให้ใครเห็นนะครับก็ดึงมาปิดอย่างนี้ หรือว่าเก็บอย่างนี้ได้แล้วมันก็สามารถถอดออกได้ด้วยครับแล้วก็วางข้างๆได้ ส่วนตรงนี้นะครับเราก็สามารถดึงขึ้นมาครับแล้วก็เพื่อจะเปิดเก็บของข้างล่างนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นพื้นที่ที่แบบว่าสามารถเก็บของได้บ้างไม่ได้แบบว่าเยอะแยะนักหนาแต่ว่ามาเก็บข้างบนดีกว่า นะครับเป็นของที่ซ่อนสายตาอะไรแบบเนี้ย เนี่ยครับ เห็นไหมพอเบาะมันปรับได้เป็นระดับระดับเราก็จะเห็นอย่างนี้ชัดเจนนะครับว่ามันปรับเป็นระดับ3ระดับจริงๆนะ นี่ครับที่ห้องพื้นที่เก็บของด้านท้ายก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับไปเพื่อการท่องเที่ยวการเดินทางเนี่ย ขนได้เยอะจุได้เยอะทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกว่าสำหรับ BYD Seal U คันนี้เนี่ยออปชั่นเนี่ยให้มาเต็มๆแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวเขาประกาศราคาจริงๆเขาพร้อมที่จะขายจริงๆออปชั่นจริงออกมาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเป็ดก็จะพามาชมกันอีกทีหนึ่งถึงการทดลองขับหรือว่า เขาเรียกอะไรสมรรถนะเป็นอย่างไรการใช้งานจริงเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องบอกเลยว่า แค่เห็นรูปคันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งในตลาดที่เพิ่มขึ้นมาครับอยู่ที่ว่าใครจะชอบดีไซน์แบบนี้ไหมอะไรอย่างนี้ไหมสำหรับเป็ดเนี่ยสำหรับตัวนี้นะเป็ดว่าเป็ดชอบด้านท้ายมากเพราะด้านท้ายมันสวยนะครับด้านหน้าก็ชอบแหละแต่มันก็จะคล้ายๆ BYD Seal ตัวที่เป็นซีดานเนาะตอนนี้ก็คือพอเป็น SUV ปุ๊บมันก็ต้องขยายร่างขึ้นมาหน่อยนะครับ และที่สำคัญคือทุกรุ่นเนี่ยจะได้ล้อ19นิ้วครับเราก็ต้องมารอดูว่าเขาจะประกาศราคาเมื่อไหร่นะครับที่บอกว่าถ้าพร้อมผลิตได้เมื่อไหร่ที่โรงงานเนี่ยซึ่งคันแรกที่ผลิตเนี่ยจะไม่ใช่ BYD Seal U คันนี้ครับอาจจะเป็นรุ่นอื่นๆที่จะมีขายอยู่ตอนนี้นะครับแต่สำหรับรถคันแรกที่เป็น PHEV ที่มีเครื่องยนต์ของ BYD คันนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยทีเดียวครับเพราะว่าชาร์จหนึ่งครั้งเขาบอกว่าวิ่งระยะทางถึง 1,100 กิโลเมตรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับสายที่แบบว่ายังไม่มีเวลาชาร์จเนาะแต่ก็แบบชาร์จไม่หน่อยละกันแล้วเพราะว่าเติมน้ำมันเต็มถังกับ แบตเตอรี่เต็มที่เนี่ยเขาจะวิ่งได้มากมายทีเดียวนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเราพามาดูคร่าวๆก่อนนะครับเป็นน้ำจิ้มก่อนก็ไปเจอได้ที่มอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 นี้นะครับรีบๆไปนะครับสามารถจองได้งานเลยแล้วก็จะมี เรเว่แคร์นะครับที่เป็นพิเศษสำหรับคนที่จองช่วงนี้นะครับก็จะไปได้เรเว่แคร์เนี่ยช่วงที่รับรถนะครับในช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้นะครับ วันนี้เดอะเป็ดพาไป Fun ก็ต้องขอลาไปก่อนครับอย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เป็ดหน่อยนะครับเพราะว่าจะได้มีแรงมีพลังใจในการหารถใหม่ๆเอามาเล่าให้ฟังกันแบบนี้นะครับขับรถอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเป็ดก็จะมาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้เดอะเป็ดพาไป Fun ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ขอบคุณเรเวออโตโมทีฟที่พามาชมรถคันนี้ด้วยครับสวัสดีครับ